ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคนมี FOMM นะครับ วันนี้ขอเสนอ ในท้องเรื่อง FOMM ONE ติดหล่มครับผม โอ้โห เสร็จเลยนะครับ รถคันเล็ก FOMM ONE ของเรานะครับ ปกติผมก็ใช้ขึ้นสวนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่อยู่บ้าน เล่นน้องโตเกียวนะครับ ก็จะไปเยี่ยมคุณพ่อนะครับ ที่บ้านสวนของผมนะครับ ที่อยู่ห่างออกไป ห้า กิโลเมตร ส่วนใหญ่ก็จะไปกับน้องบุญรอดนะครับ
ก็วันนี้พา บุญรอดนะครับ ไปเป็นเพื่อนกินกาแฟที่สวน สักแป๊บนึง เด็กไม่ได้เที่ยวครับ เด็กงอแง
บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ระหว่างที่เดินทางไปสวนนั้น หากทุกท่านได้ติดตามในเพจ Facebook นะครับ ก็จะเห็นว่าวิวทิวทัศน์นั้นเป็นธรรมชาติมากๆ สวยงามมากๆนะครับ ในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับ ผมก็เอารถขึ้นสวนตามปกตินะครับ แต่ที่มันไม่ปกติก็คือเนี่ยครับ มันมีดินถมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันเป็น เลนนะครับ มันเป็นลื่นนะครับ ดินเหนียวนะครับ ปั่นจน รถเนี่ยไหลมาพิงกับต้นมะม่วงตรงนี้นะครับ ประมาณข้อแขนนะครับ ข้อมือนะครับ ผมก็ เอาเลื่อยมาตัดออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทับทิมนะครับ ด้านหลังก็หลุดออกมานะครับ เก็บคลิปไว้นี่อยู่นานนะครับ กลัวแฟนว่านะครับ สุดท้ายก็พยายามด้วยตนเองไม่ออกนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีสุดท้ายนะครับ ใช้ตัวช่วยนะครับ ชวนคุณพ่อนะครับ เอารถยนต์ มามัดเชือกแล้วก็ลากออกครับ ทีนี้ก็ไปติดตามให้กำลังใจกันนะครับ ว่าวิธีนี้จะได้ผลหรือเปล่านะครับ พอเริ่มลากแล้วนะครับ ปัญหาที่พบคือเชือกมันตึงนะครับ แต่รถมันไม่ขยับเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันติดอะไรอยู่นะครับ แต่พอผมไปเช็คแล้วเนี่ย ปรากฏว่าผมดึงเบรกมือไว้นะครับ ก็เลยไปบอกคุณพ่อว่า เอาใหม่นะครับ ค่อยๆดึง จากนั้นผมก็เลยไป ขึ้นอยู่บนตัวรถนะครับ เพื่อที่จะไปขยับพวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะ อ่า เร่งนะครับ คันเร่งเพื่อออกแรงให้รถหลุดจากหล่มที่ติดด้วยนะครับ เพราะตัวรถเบานะครับ ก็เลยเพิ่มน้ำหนักตัวเองเข้าไปอีก เจ็ดสิบ กิโลนะครับ เพื่อให้สามารถ ดึงออกมาได้ด้วยนะครับ พอหลุดออกจากหล่มแล้วนะครับ ผมก็ลงไปแก้เชือกนะครับ จากนั้นก็ขยับมาจอดจุดนี้ครับ จุดปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันจะลาดเอียงไปทางด้านหลังนะครับ สามารถขยับ หรือว่าถอยรถกลับลงไปได้ ตามปกติแล้วนะครับ ก็เลยขอบคุณคุณพ่อนะครับ มาดูกันครับว่าร่องที่ลงไปนั้นนะครับ ปั่นจนลึกนะครับนี้ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ล้อที่ ปั่นนะครับ แล้วก็จมลงไปใน และนี่ก็เป็นต้นไม้นะครับ ที่มันไหลนะครับ ลงไปเบียดนะครับ ผมเอาเลื่อยมาเลื่อยตัดออกเรียบร้อยนะครับ แต่เม็ดเม็ดทับทิม
ขอบคุณครับพ่อ
ข้างหลังผมหลุดเลยนะครับแต่ก็เอาใส่ประกอบได้เหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยเหมือนคล้ายๆเม็ดทับทิมสีส้มที่เห็นอยู่นี่นะครับ แต่เป็นสีแดงด้านหลังนะครับ ก็ขึ้นได้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมจับจิกกุ่งนะครับ หรือว่าจิกโกร่งนะครับ แล้วก็มีการ เก็บนะครับเห็ด ในหลายๆสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นเห็ดดินนะครับ เอาไปแกง เอาไปผัดใส่ไข่นะครับ ในช่วงฤดูฝนก็จะ ธรรมชาติเขียวขจีนะครับ แล้วก็มีนั่นโน่นนี่ให้เก็บให้ชมนะครับ แต่ที่ ตามมาด้วยก็คือยุงเยอะมากๆนะครับ เป็นยุงลายยุงป่านะครับ แต่ก็สวยงามนะครับ เนี่ยพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ การเดินเก็บเห็ดแล้วก็ชมวิวนะครับ เดินแบบไฮกิ้งออกกำลังกายไปด้วยสูดอากาศ
ยังไม่ถึง
บริสุทธิ์ไปด้วยนะครับ ที่จังหวัดลำพูน ตรงจุดนี้ก็ติด กับแนวเขตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สันกำแพงแม่ออนนะครับ นี่ผมกับแฟนก็ ใช้โอกาสนี้นะครับ พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็เก็บภาพมาฝากทุกท่าน ในท้ายคลิปตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ วันนี้ก็ลาไปด้วยลูกศิษย์ตัวน้อยของผมนะครับ ที่ไป ขายเห็ดกับคุณแม่ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคนมี FOMM สวัสดีครับ